สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาตีมิ้มนะครับ เจอมิ้มหนึ่งหลังแล้วครับ หลังแรกของเราวันนี้เลย ออกจากบ้านกันเมื่อตอนประมาณเที่ยงนี่เองครับ มาเจอหลังแรกแล้วนี่ครับ เป็นมิ้มหอยโข่งนะครับ นี่ น้ำหวานเยอะอยู่ ผมดูแล้วครับ ตาน้ำหวานยังปิดอยู่ ตัวอ่อนก็ยังมีอยู่นะครับ ออกเลยครับ อืม อืม อ้าว หลังนี้ขอ อื้อหือ นี่ครับท่านผู้ชม หัวน้ำหวานยังสวยอยู่เลย นี่ ครับ ตัวออกหมดแล้ว อืม นี่ครับ รังแรกของเราวันนี้มาแล้ว เป็นมิ้มหอยโข่ง ไปเอาเข้ากันครับ นี่ครับรังแรกของเรา โอเค อืม นี่ดูน้ำหวานครับ โอเค รังแรกเรียบร้อยครับ สวยงาม อ้าว ลงไป ไป ไปหาด้วยกันต่อครับ